โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ AMB Thai นะครับ ทุกคนวันนี้เรามากับทุน 5,900 นะครับทุกคน เราจะปรับเบสลงนะทุกคน เล่นสัก 30 ก็แล้วกันทุกคนมา ออโต้ไปเลยทุกคน มาไปเรื่อยๆครับทุกคน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ มาทุน 5,900 เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่กันทุกคน นี่มา 300 ทุกคน โอ้โห มา 300 แล้ว แต่ยังไม่เท่าทุนนะทุกคน ไปต่อกันเลย ไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่มาอีกแล้ว 300 ครับผม นี่มาอีกแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่เหลือ 5,000 แล้วทุกคน ยังไม่เท่าทุนนะทุกคน ตอนนี้ยังขายกำไรอยู่ นี่มาอีกแล้วครับผม เอามา 50 นะครับ นี่คิงคองทุกคน มาแล้วครับผม โอ้โห นี่ สุดยอดนะครับ อันนี้ทุกคน 5 free spin นะทุกคน เอาเลยทุกคน 5 free spin รอทุกคน 2,000 ทุกคน โอ้โห เฮ้ยทุกคน มาว่ะ โอ้โห free spin รอบนี้ได้ 2,000 นะทุกคน โอ้โห ผมขอพอเพียงเท่านี้นะทุกคน ทุนเรา 5,900 นะทุกคน ได้กำไรมาที่ 1,000 บาทนะทุกคน โอ้โห ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ